มาเนี่ยเผื่อ แกได้เอาไปใช้ประโยชน์แต่ก็ให้คนอื่นได้มาเรียนด้วย
อ๋อนั่น เดี๋ยวเรามาเล่ระบบน้ำนิดนึงใช่ไหม
ครับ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 
โอ้นี่นะ
โน่เนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เนี่ยตัวอย่างของระบบน้ำให้เป็น
มาแล้วคิดว่าพึ่งเนี่ยเดี๋ยวตกใจไปว่ามาแล้ว
เนี่ยระบบน้ำเพื่อการเกษตรเกษตรได้มาเป็นแปลงต้นแบบ
โอ้ ครับ
ให้เกษตรกรได้มาใช้ ส่วน ไล่จุด30กว่าจุดมั้งที่มีระบบน้ำเนี่ยที่ระบบน้ำอัจฉริยะก็มีอีกจุดหนึ่งของที่นายงของประกิต
อืม
ของกปิดเนี่ยสามารถสั่งอยู่เชียงใหม่ก็สั่งทางมือถือรดน้ำปื๊ดได้อย่างเงี้ยก็โอเคแต่
อ๋อมีประกิต อืมอืมอืม
ว่างๆวันไหนไปกัน
ครับ
ในโน่นสั่งน้ำทางมือถือก็ได้เลยแต่ว่านี่ก็
เร่งเร่งมาแล้วเร่งมาแล้ว
น้ำแรง เนี่ยต้อง
<laughs> เปียกเปียก
ครับผม แต่รายละเอียดอื่นๆเดี๋ยวว่าเราได้อาจจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้ผมรู้อย่างเดียวว่าผมใช้แปลงนี้เป็นแปลงต้นแบบก็เป็นโรงเรียนเกษตรกรให้พี่น้องเกษตรกรเราได้มาเรียน
อืมอืม
ได้มารู้ว่าเขาทำแล้วมันมีประโยชน์หรือก่อนหน้านี้มันไม่ใช่ระบบน้ำมันผันหรือพอมีระบบน้ำขึ้นมามันดีขึ้นมันหรือมั้ง
ครับ อืม
ใช้น้ำให้เกิดประโยชน์
หญ้าไปติดหมาก
ครับ
ซึ่งมาดูในปั๊มนี่คุณต้องไปปั๊มลาง
ครับ
แต่ว่าจากใกล้นี่มันอย่างง่ายอยู่เลยไหม
อย่างนั้น
มันต้องใจไกลจาก
มันใจ เนี่ยมันจะใหญ่ว่าวัวมันจะใหญ่ว่าวัวใจน้ำดูเพราะฉะนั้นแต่ว่าก้าวไป
เดี๋ยวสัมผัสซีเด่นกันนะเดี๋ยวเอาซีนมานี่มานี่มานี่ มาเดี๋ยวผมตั้งวงสัมภาษณ์ให้มานี่ มานี่มานี่มานี่
CNN
นักข่าวมานี่ด้วยมานี่ด้วย นี่จำตรงนี้โอเคยัง
เนี่ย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 
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมาเยี่ยมเกษตรกรคนเก่ง
เดี๋ยวตากล้องผลิต
นะครับ เดี๋ยวระวังตากล้องปีนนะ
ขยับไปหลังสักก้าวนึงค่ะขยับไปหลังสักก้าว
บังมาลบมานิดนึง
อ๋อ
เอาสวนนี้มีอะไรมั่งนี่มีอะไรบ้างในสวนกี่ไร่เ
ได้ได้ได้
พี่แอมไปฝั่งนู้นไป
อาแนะนำตัวก่อน
พี่แอมไป
แนะนำตัวก่อนชื่อปรือ
ผมชื่อสุนทร ก็เดิมเคย ราชการหน่วยงานท้องถิ่น
เสียงได้ยินไหมอ่ะไกลไปไหม
เอ่อ
ของเทศบาลนครภูเก็ตตอนนี้เกษียณมาก็
เอ๊ะ ตรงนั้นบังไม่เห็นหน้าตรงนั้น
8 ปี 9 ปีแล้ว
8-9 ปีแล้วเกษียณมา
ครับ ก็กลับมาอยู่บ้านเดิมบ้านเกิด
อืม ครับ
ก็มาสร้างบ้านอยู่ที่นี่แล้วก็พอดีที่มันว่าง ที่นี่ก็มีอยู่ประมาณ4 ไร่ ก็ปลูกมะพร้าวประมาณ3 ไร่ก็พื้นที่ ปลูกบ้านก็1 ไร่ประมาณ
ครับ
อืม
ก็คือ
ครับก็ตั้งเริ่มต้นมากี่ปีครับเรื่องของมะพร้าว
มะพร้าวนี่ประมาณ6 ปีแล้ว
6 ปีอ๋อ
ครับ
ครับ
6ปี
แต่นอกจากมะพร้าวก็มีผสมนู่นนี่นั่นอะไรบ้าง
ก็มีส้มโอไอ้
ส้ม ทับทิม
ทับทิมสยาม
อย่าง
แล้วก็เลี้ยงผึ้ง <laughs>
อืม ผึ้งหลายรังไหมครับ
ผึ้งประมาณ15 รัง
ครับ
15 ลังตอนนี้มีผึ้งมาเข้าอยู่
อยู่ประมาณ10 รัง
10 ลังแล้วครับอ๋อครับ
ครับครับ10 รัง
ครับ แล้วการบริหารจัดการสวนเรื่องวัชพืชเรื่องศัตรูพืชยังไงอะไรทำยังไงบ้าง
ก็ศัตรูพืชนี่ไม่ค่อยได้ใช้แล้วพวกยาฆ่าแมลงไม่ใช้
ครับ ครับ
แต่ว่าวิธีการกำจัดหญ้าก็ตัดหญ้าใช้
ครับ
แบบเวียงนะ
อืมอืมอืม
ไม่ใช้สารเคมี
ก็มี ไม่ใช่สารเคมีครับ
รักโลก
ครับ ก็ตัดหญ้าตัดเองตัดเองไม่ได้ครับ
ใช้ตัดหญ้า การให้น้ำให้ปุ๋ย
ก็ปุ๋ยก็ ให้ประมาณปีละ2 ครั้งครับ
ครับ
ต้นฤดูฝนกับ ปลายฤดูฝนนะ
ครับ น้ำมีระบบน้ำเล่าให้ฟังมาที่มาที่ไปยังคือพี่เขียวจะได้เอาไปเป็นต้นแบบ
เออน้ำเนี่ยผมก็ขุดสระไว้ครับ
อ่าฮะ
สระไว้ก็มันปริมาตรก็ไม่เท่าไหร่ครับ
ครับ
ครับ
ก็ถ้าแล้งนานไปก็คงจะขาดน้ำเลยครับถ้าฝนไม่ตกมาช่วยอะผมคิดว่าอย่างนั้น
ครับ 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 ทางเกษตรมาสนับสนุนเรื่อง อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือด้วยครับ
อ๋อช่วยในเรื่องของการวางท่อสปริงเกอร์ครับ
ครับ
วางท่อก็ เกษตรมาช่วยสนับสนุนให้ครับ
อืม
แล้วเป็นยังไงบ้างพอหลังจากมีระบบน้ำนี่ต้นไม้สดชื่นแจ่มใสขึ้นอะไรยังไงบ้าง
ก็ถ้าเปรียบเทียบกับปีก่อนก็อันนี้มันสดชื่นกว่าแหละครับ
ครับ
เพราะปีก่อนเนี่ยผมรดด้วยมือมันไม่ต้องให้ทั่วถึง
อื
ครับ
มครับ อ๋อการบำรุงดูแลหรือผลผลิตยังไงบ้างครับในสวนครับ
ก็ตอนนี้ก็มี คนซื้อแล้วมาซื้ออยู่ประจำเดือนละครั้งเขาจะมาเก็บเกี่ยวเอง
อืม อ๋อครับ
เราก็ ก็เดือนประมาณ400ลูกแต่ว่าหลังๆนี้มันไม่ถึงนะก็ผลผลิตมันน้อยลงช่วงหน้าแล้งเนี่ย
อืมปัญหาที่เราทำในส่วนเนี้ยอย่างมะพร้าวเราเจอปัญหาอะไรบ้างครับ
ก็เนี้ยมันนักวิชาการก็บอกว่ามะพร้าวนี่ขาดธาตุเหล็ก ผลมะพร้าวมันจะแตกฮะมันจะแตก
อืมครับ
มันจะแตก
ขาดบุรี
ขาดโบรอนอะไรด้วยฮะ
อืมอืมก็จะมีการปรับในส่วนนี้อีกทีหนึ่งนะ
ปรับครับก็
อ๋อ
นักวิชาลงมาช่วยก็พยายามปรับ
ครับก็ดีมีเกษตรเป็นพี่เลี้ยงที่จะดูแลเรื่องของ
เป็นพี่เลี้ยงครับเป็นพี่เลี้ยง
ระบบน้ำแล้วก็ปุ๋ย
ครับ ครับแล้วที่นี่ก็จะจัดเป็นศูนย์เรียนรู้ด้วยนะเหตุผลที่มีเนี่ยก็คือให้เป็นจุดเรียนรู้ระบบน้ำให้กับพี่น้องเกษตรกรได้มาเรียนได้มาศึกษานี่คือคุณครูของหมู่บ้านตำบลนี้นะครับอยากได้เอาไปใช้ประโยชน์ประมาณนี้ครับ
ต่างๆที่จะดูแล อืมอืม
ผลิตได้ขายได้ก็โอเคแล้ว ไม่ต้องตัดเองใช่ไหม
ไม่ต้องตัดเองก็ตัดีเองอายุมากแล้วตัดไม่ไหวแล้ว
ม ถึงเวลาก็มีคนมา เก็บเกี่ยว คราวละ400ลูกกี่วันครั้ง
400 ลูกละ
ก็ประมาณเดือนนะเดือนครั้ง
เดือนหนึ่ง
เดือนละครั้งลูกละ
แต่ช่วง
400 ลูก
กี่บาทนะ
นี้มันจะขาดลูกประมาณ8
ลูกละกี่บาท
บาท9 บาท10 บาท8
8 บาท
ถึง 10 บาท
8
8 ถึง
ครับ
10 บาท
8 4 3 2เดือนหนึ่ง 3,000 กว่าบาทก็ บำนาญก็ไม่ต้องกดว่าไม่ต้องกดมาใช้ไว้เฉยๆ
ถ้าผลผลิตมากกว่านี้เดือนหนึ่งอาจจะสองครั้งได้ไหมครับตัดสองรอบได้ไหม
มัน 25 วันประมาณ
ก่อนหน้านี้ 25 วัน
25 วัน
25 วันครับ เพราะว่าคนตัดมันจะรู้ว่าช่วงไหนจะมาตัดได้ไม่ได้
ครับ
อืมอืม
หวานจริงหรือเปล่าที่นี่
เดี๋ยวต้องพาไปชิม
น้ำ เอามันนั่นแหละคือคำตอบ
ที่นู่น อ่า
<laughs> นั่นแหละคือคำตอบ
อันนี้ เหมือนทำรายการแล้ว
<laughs> ไป
<laughs> เดี๋ยวเราพาต่อไปที่จุดไปชิม
เดี๋ยวจะไปจริงว่ารอยไหมรอยไหม